เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องนะครับผม PARD นะครับ Night Vision Scope นะครับ รุ่น NV 007A นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผม ใหม่กว่า 007 ธรรมดานะครับผม โอเคนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยครับ ว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม ตัวกล้องเป็นแบบไหนนะครับโอเค ไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับผม PARD นะครับ Night Vision นะครับผม แกะมาดูก็ จะเป็นตัวกล้องนะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัวกล้องนะครับผม โอเค ลักษณะดังภาพนะครับ ตัวกล้องนะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ คู่มือจะอยู่ด้านหลังนะครับผม คู่มือจะอยู่ด้านหลังนะครับพลิกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ นี่นะครับผม คู่มือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือของกล้องนะครับผม เป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการติดตั้งวิธีการใช้นะครับผม นี่นะครับหนึ่งเล่มนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเทปนะครับ เทปรองสโคปนะครับผม นี่นะครับ เอาไว้พันตรงนี้นะครับผม เทปพันสโคปนะครับ โอเคนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นผ้านะครับผม เป็นกระเป๋าครับขออภัยครับทุกท่าน กระเป๋านะครับ เอาไว้ใส่กล้องตัวนี้นะครับ พกพาสะดวกนะครับ ใช้ในแบบพกพานะครับผม บางทีไปไหนไกลๆนะครับผม โอเคนะครับ เข้าป่าอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวต่อกับสโคปนะครับผม นี่นะครับ ที่ใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ล็อกนะครับ ขออภัยครับผม โอเคนะครับผม ล็อกแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะแถมให้นะครับ สามารถชาร์จกับ คอมหรือ อะแดปเตอร์ชาร์จต่างๆได้นะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมี O-ring นะครับ O-ring แล้วก็ ประแจ L หรือหกเหลี่ยมนะครับผม เอาไว้ใช้กับกล้องนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของกล้องกันบ้างครับว่าลูกเล่นอะไรเขาเป็นยังไงนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายไปทีละอย่างนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับกล้อง PARD 007A นะครับผม Night Vision นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็ที่เห็นนี่ก็เป็นไฟฉายนะครับ ไฟฉาย Night Vision นะครับที่ส่องกลางคืนนะครับผม ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับตัวนี้ครับ ปรับแสงพุ่งแสงกระจายได้นะครับตัวนี้นะครับโดยการปรับตรงนี้นะครับขึ้นลงนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฐานนะครับฐานแถมให้นะครับผม มาดูกันครับ แกะกล่องกันเลยนะครับ นี่นะครับฐานยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับผม นี่นะครับ 3,200 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับผมแถมให้นะครับภายในกล่องนะครับผม ถ้าจะใช้ก็ ต้องเอา พลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับผม นี่นะครับเอาออกก่อนนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับผม แล้วก็เอาขั้วบวกนะครับขั้วบวกใส่ลงไปนะครับตัวนี้ บวกใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปก็ปิดฝาครับ นี่ครับ โอเคครับผมปิดฝาก็จะได้ลักษณะดังภาพนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นการปรับโฟกัสนะครับปรับโฟกัสหรือปรับหลานั่นเองนะครับตัวนี้นะครับผม กล้องตัวนี้ปรับสายตาด้านหลังนะครับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับผม ปรับให้เข้ากับสายตาของท่านได้นะครับผมด้านหลังนะครับ ข้างหน้าจะเป็นปรับโฟกัสนะครับผม กล้องตัวนี้จะซูมได้ 3.5 เท่านะครับ1เท่าถึง 3.5 เท่านะครับตัวนี้นะครับ ซูมได้นะครับผมตัวนี้ ข้างบนก็จะเป็นแบบ เปิดเลเซอร์นะครับตัวนี้นะครับ เลเซอร์จะมีด้านหน้านี่นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองสาธิตเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะครับผม โอเคนะครับ เปิดอีกรอบนึงนะครับ โอเค เปิดเครื่องก็ได้ลักษณะดังภาพนะครับผม นี่นะครับ จะมีผาดขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าจอนะครับ เห็นไหมครับ แบตก็จะเหลือ1ก้อนนะครับ ตัวนี้โอเค ตัวนี้ก็เป็นการปรับโหมดนะครับ ใช้กลางวันกลางคืนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดเลเซอร์ได้นะครับ นี่นะครับ เลเซอร์นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับผม โอเคนะครับ ปิดก็ปิดตรงนี้เลยนะครับ เมนูนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ กล้องตัวนี้สามารถบันทึกภาพได้นะครับ บันทึกภาพถ่ายวิดีโอได้นะครับ โดยปุ่มนี้เลยนะครับ ปุ่มกลางนะครับผม ต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นปุ่ม Wi-Fi นะครับ ใช้ต่อกับโทรศัพท์นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่ม IR นะครับ ปรับโหมดกลางวันกลางคืนนะครับผม ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ สามารถซูมได้1เท่าถึง 3.5 เท่านะครับ ตัวนี้ ติดกับสโคปได้นะครับ ตัวนี้ครับผม บางคนก็จะใช้ล่ากลางคืนนะครับ ติดกับสโคปได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวต่อกับสโคปนะครับ กดตัวนี้ลงนะครับ มันจะมีล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ หาล็อกของมันนะครับ ถ้าได้ล็อกแล้วก็หมุนเลยครับ นี่นะครับ ล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ล็อกแล้วก็ นี่ครับ จะมีเทปดำนะครับ แถมมาให้นะครับ ไว้พันกับสโคปนะครับ บางคนเขาใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้มันหลวมนะครับ หลวมแบบนี้นะครับ จะแถมเทปดำมาให้นะครับผม เอาไว้พันตรงนี้นะครับ ให้มันใส่พอดีกับสโคปนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าจะใช้แบบกลางวันนะครับ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้โดยกดปุ่มนี้นะครับ หมุนนะครับ โอเคนะครับ นี่สมมุติว่าติดตั้งแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้ยิงกลางวันได้เลยนะครับ เบาสบายนะครับผม ถ้าจะออกล่ากลางคืนก็ นี่นะครับ ติดกับสโคปได้เลยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผม สวยงามครับกล้องตัวนี้โอเคนะครับ การชาร์จนะครับ การชาร์จก็ชาร์จได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ชาร์จแบตก็ชาร์จได้เลยนะครับมีรูชาร์จนะครับ สายชาร์จเราแถมไว้ให้นะครับตัวนี้นะครับ สามารถเสียบเมมได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบเมมได้บันทึกวิดีโอได้บันทึกภาพได้นะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับผม แบตก็จะทน อยู่ที่ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับผม นี่นะครับก็เปิดไฟ เลเซอร์ทิ้งไว้นะครับก็ปิดนะครับปิดก็ปิดตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับตัวนี้ราคาไม่แรงนะครับผม สินค้าเข้ามาค่อนข้างน้อยนะครับตัวนี้นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับแต่วันนี้ผมจะมาจัดโปรราคาพิเศษนะครับของเข้ามาแค่ ไม่ถึง10ตัวนะครับผมวันนี้ผมจะจัดโปรนะครับราคาเพียงนะครับ 11,900 บาทรวมส่งฟรีนะครับผม ค่าพื้นที่ห่างไกลทางร้านไม่บวกเพิ่มนะครับผม ใครที่สนใจก็ติดต่อมาที่ ID Line นะครับ JUK PPP นะครับผม ID Line JUK PPP นะครับผม ท่านไหนสนใจสินค้าก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม โอเควันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ